โอ้โห อันดับสองฮะ เป็นไงล่ะ อื้อหือเพลงคึกคืนนะ โอ้โห โอ้โห สุดยอดฮะ Top Composer ครับ ลองดูซิว่าอยากรู้ว่าถ้าแต่งเพลงเองเนี่ยจะเป็นยังไงฮะ โอ้โห นี่คือโคตรมีความพยายามสูงมากฮะ Song พี วี แซด ลูนบูน จำได้ไหมครับที่ไปจิ๊บเล่น Composer เมื่อกี้ฮะ แล้วดูมันพยายามเป็นเพลงฮะ ดูดิ Pirates of the Caribbean เฉยฮะ แล้วเมื่อกี้ดูเราแต่งเพลงดิ <laughs> เห็นแล้วแม่งอนาจใจตัวเองชิบหายเลย โอ้ยตายแล้ว นี่ฮะ ไล่ดูของชาวบ้านนะไปครับ โอ้โห เอาละครับ เดี๋ยวเราจะไปดูนี่นิดนึงนะครับผม เดี๋ยวเรากลับไปที่ โคลอสเซียมก่อนนะ เอาละเวลเราเวลน้องเราอัพไปอีกแล้วเว้ย อืม train ต่อครับ สองพันโอ้โห อัพไปเลยน้อง เอานะฮะ เราจะกลับไปที่เมนู friend นะครับ แล้วเราจะไปดู เอ่อ Invite Random Island นะครับ อุ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ อืม กดผิด
Dum diddly dum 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 dum. Dum diddly dum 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 dum.
อือหือ โอ้โห นี่บ้านใครวะเนี่ย
Dum diddly dum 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 dum.
Star Power หนึ่งหกสามเก้าครับ
Dum diddly dum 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 dum.
เออ เพลงเขาเพราะดี นะ
Dum diddly dum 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 dum. Dum diddly dum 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 dum.
อ่ะ อัพโหวตให้ครับ
Dum diddly dum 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 dum.
เรากลับไปก่อนเมื่อกี้เรากดผิด เอ่อ เราจะไปที่ Visit the Island นะครับ มันจะมีนะครับ Top Main Island แล้วก็ Top Composer Island นะครับ แล้วก็ Top Tribal Island นะครับ เดี๋ยวจะไปดูทั้งสามอันนี้ครับว่า มันต่างกันยังไงเนี่ย เราไปดูซิ เพราะว่าของเรามันห่วยนะครับ ดูอันดับหนึ่งครับ เป็นยังไงครับ อันดับหนึ่งเราเคยดูนะ ตั้งแต่คลิปแรก โอ้โห คลิปนี้มันได้เปลี่ยนไปแล้วครับผม Star Power ครับ อันดับ Iceland Impresario โอ้โห เป็นไงล่ะ อือหือ โอ้โห อึ้งเลยฮะ อือหือ ดูดิ นี่ครับพี่แมงปอบิน อื้อหือแล้วตัวนี้ร้องเพลง โอ้โห อย่างเท่เลยฮะ อ่ะอัพปวดให้เขาหน่อยฮะ เราลองไปดู Weekly Ranks นะครับ อันดับที่สองนะ โอ้โห อันดับที่สองฮะ เป็นไงล่ะ อื้อหือเพลงคึกคืนนะ โอ้โห โอ้โห สุดยอดฮะ เป็นไงล่ะ Tempo Rapper เนี่ย Star Power สองสองเจ็ดหกสองนะครับฮะ ไปดูสามอันดับแรกก็พอฮะ อ๋อ อันนี้ อันนี้เป็นแบบแรกเลยนะ เมืองแบบแรกเลยนะ อ่ะ ราสลีเดสเลอร์นะ อือหือ นี่ฮะ นี่ฮะ อือหือ เป็นไงล่ะ มีตัวฮิปฮอปให้ด้วยอะ โอเคพี่จิ๊บอัพบวชให้นะครับ อ่า แล้วก็ เรา เอ่อ เราจะลองกลับไปดูที่ เรากลับไปดูที่นี้นิดนึงครับ อ่า friend นะ แล้วก็ invite top Iceland นะครับ แล้วก็ไปดูที่ Top Composer ครับ ลองดูซิว่าอยากรู้ว่าถ้าแต่งเพลงเองเนี่ยจะเป็นยังไงฮะ โอ้โห นี่คือโคตรมีความพยายามสูงมากฮะ Song พี วี แซด ลูนบูน จำได้ไหมครับที่พี่จิ๊บเล่น Composer เมื่อกี้ฮะ แล้วดูมันพยายามเป็นเพลงฮะ ดูดิ โอ้โห ดูแล้วแม่งอึ้งเลยว่ะ สุดตีนมากครับ อือหืออ่ะดูอันดับสองเลยดิ อือหือ นี่คนละแนวเลยฮะ อยากให้กลับมาดูเพลงเราอ่ะ ซองชื่อเพลง San Andrea นะ โอ้โหอย่างเท่เลยอ่ะ เออ แล้วของเราละอะไรวะเนี่ย นี่อันดับสามครับ โอ้โห โอ้โห ซองซาวอริก้าครับซาโดดิล่านะ โคตรโหด โอ้โห อุ้ยลืมอัพหัวให้เขานะเมื่อกี้ โอ้โห เอาเอาอันดับสี่ขอดูอีกอีกคนดิ อื้อหือคนนี้มีมือเบสเนี่ย โอ้โห นี่มัน เฮ้ย Pirates of the Caribbean เฉยอะ แล้วเมื่อกี้ดูเราแต่งเพลงดิ <laughs> เห็นแล้วแม่งอนาจใจตัวเองชิบหายเลย โอ้ยตายแล้ว นี่ฮะ ไล่ดูของชาวบ้านนะไปครับ โอ้โห มีตกตะลึงอ่ะ เอออัพบทให้เขาหน่อย อ่าดูอันดับห้าดิ แบดพิกกี้อ่ะ โอ้โห แล้ว แล้วกูอยู่อันดับไหนวะเนี่ย อันดับที่หนึ่งล้านหรือเปล่า โอ้โห ดูเขาเขียนดิ เอาแล้ว อ่ะ กลับกลับกลับ อนาถตัวเองจริงๆฮะ เออ เห็นแล้วอนาถตัวเองฮะ อ่ะไปดูอีกอีกที่หนึ่งฮะ Top Tribal นะครับ Tribal Island นะครับ อู้นี่ฮะ บ้านใครก็ไม่รู้นะ มีคนไทยปะเนี่ย Porsche Titan เนี่ย Show เอฟ ซี นะครับ เลเวลพันห้าเฮ้ย พี่จิ๊บเพิ่งจะเลเวลสิบเองมั้ง ลองไปดูนะฮะ บ้านของ Tribal โอ้โห แล้วคนนี้ นี่ไง อือหือ Celestia Caronicle โอ้โห มีคนเต้นด้วย ขอสักตัวได้ไหมเนี่ย อือหือ อ่ะ ลองดูอันดับสองนี่ฮะ อ๋อ เพลงมันจะคล้ายๆกันนะ เพลงมันแอบคล้ายๆกันอยู่นะ อ๋อ ถ้าเป็น Tribal นี่เพลงมันจะคล้ายๆกันนะ โอเค อ่ะ ไหนดูหน่อยสิ บ้านเราเป็นไง <laughs> อย่าดูเลยครับ อนาถ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ อ่า โอเคครับ